สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Rider World วันนี้นะครับผมจะมาทำการสอนวิธีการรับ Kamen Rider Emperor นะครับ หรือว่าถ้าเป็นชื่อในเกมนี้ก็จะชื่อว่า Kamen Rider Gazelle นะครับ ส่วนวิธีการนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลย สำหรับวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการรับ Rider ตัวนี้ไม่นับEmpty Deck กับ Contact Card แล้วเนี่ยใช้แค่ชิ้นเดียวนะครับ นั่นก็คือ Crafted Mask นะครับ ส่วนวิธีที่จะได้ Crafted Mask มานะเกิดจากการที่เอาไอเทม 2 ชิ้นมารวมกันนะครับ นั่นก็คือหน้ากากไม้แล้วก็เขากวางนะครับ ส่วนวิธีที่จะได้รับหน้ากากไม้มาเนี่ย มันจะ drop จากบอสตัวนี้เลยนะครับ Gazelle User ตัวนี้เลเวล 45 นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆจนมัน drop นะครับ ใช้แค่อันเดียวนะครับ ไอเทมชิ้นต่อมานะครับ เขากวาง เราต้องทำการตีมอนตัวนี้ Savage Ghoul เลเวล 40 จนมัน drop เนื้อนะครับ เนื้อสัตว์ออกมา แล้วเราก็ทำการเอาเนื้อนั้นเนี่ยไปเสกบอส แล้วเราก็ตีให้บอสมัน drop ของมาเพื่อเอาไปทำของต่อนะครับสำหรับการเสกบอสนะครับ จะใช้เนื้อ 1 ชิ้นต่อ 1 ครั้งนะครับ สถานที่ก็คือถ้ำเล็กๆตรงนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับตัวให้ quest ประจำวันของบอสไลโน่นะครับ เมื่อเราเข้าไปในถ้ำเนี่ย เราก็จะเจอกับกลุ่มก้อนแมลงวันตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเอาเมาส์ไปชี้แล้วมันจะขึ้นให้เป็นรูปคลิก ถ้าเรามีเนื้ออยู่ในตัวเนี่ย เราคลิกไปปุ๊บ บอสก็จะเกิดเลยนะครับ บอสจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ตีคนเดียวก็ไหวนะครับ ถ้าคนลุมตีกันเยอะเนี่ย เรามีโอกาสที่จะไม่ได้ของนะครับ 2-3 คนกำลังดีนะครับ เมื่อเรามีหน้ากากไม้แล้วก็เขากวางครบ 2 อันแล้วนะครับ ให้เราทำการไปคุยกับมนุษย์ถ้ำนะครับ นี่นะครับมนุษย์ถ้ำตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเรามีไอเทมครบแล้วมาคุยกับมันแล้วเนี่ย เราจะได้ Crafted Mask มานะครับ หลังจากที่ได้ Crafted Mask มาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการไปคุยกับโอดินเพื่อทำ Kamen Rider Gazelle หรือว่า Emperor ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าโอดินอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ไปดูคลิปแรกของผมได้นะครับ มีบอกวิธีการรับ Kamen Rider แล้วก็ที่อยู่ของโอดินด้วยนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดสำหรับวิธีการหา Kamen Rider Emperor นะครับ หรือว่า Kamen Rider Gazelle นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you around บ๊ายบาย
ライト。
จอ